สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นนัดที่ สามสิบเอ็ด ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบสาม เมษายน เตะกันอยู่ สอง คู่นะฮะ เริ่มกันที่เวสต์บรอมเปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป สามศูนย์ ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากแมทธิวส์ เปเรล่าครับ ยิงจุดโทษเข้าไปนาทีที่ สามสิบสอง แมทธิวฟิลิปนาทีที่ สามสิบห้า แล้วก็ปิดท้ายด้วยคัลลัมโรบินสันนาทีที่ หกสิบเก้า ฮะ เรียกได้ว่า โอ้โห จัดเต็มครับสำหรับทีมหนีตกชั้นเนี่ย ส่วนอีกคู่หนึ่งไบรตันก็เสมอกับเอเวอร์ตันไป ศูนย์ศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันยังอยู่ที่ แปด เหมือนเดิมฮะ แต้มเพิ่มมาเป็น สี่สิบแปด คะแนน ก็ถ้าจะลุ้น top four ตอนนี้ห่างจากอันดับ สี่ เนี่ย เจ็ด คะแนนด้วยกัน แต่ว่าทางเอเวอร์ตันเนี่ยเตะน้อยกว่าเพื่อนๆเขาอยู่ หนึ่ง เกม ในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเมื่อคืนนี้แพ้ไปครับ ก็ยังอยู่ที่ สิบสี่ เหมือนเดิมฮะ มีอยู่ สามสิบหก คะแนน ก็ห่างจากโซนตกชั้น สิบ คะแนนด้วยกันไบรตันขยับมาอยู่ที่ สิบห้า ฮะ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสาม คะแนน ห่างจากโซนตกชั้น เจ็ด คะแนน แล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียน ยังอยู่รองบ๊วยอันดับที่ สิบเก้า ตอนนี้เก็บเพิ่มมาเป็น ยี่สิบสี่ คะแนน ตอนนี้ห่างจากนิวคาสเซิลในโซนปลอดภัยเนี่ย แปด คะแนนด้วยกัน ก็ยังมีโอกาสลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะฮะ ในอีก เจ็ด นัดที่เหลือของตัวเอง ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนกับโมซาลาห์ที่ยิงไปคนละ สิบเก้า ประตูเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สามสิบสอง ครับ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนมีเอเวอร์ตันเจอสเปอร์ นิวคาสเซิลพบเวสต์แฮม แล้วก็วูฟจะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายนมีอาร์เซนอลเจอฟูลแลม แล้วก็แมนยูเปิดบ้านเจอกับทางเบอร์ลี่ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน ลีดจะเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ทางเชลซีเจอกับไบรตันเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับ มี สอง คู่ สเปอร์เจอเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็แอสตันวิลล่าจะพบกับแมนซิตี้ แล้วก็ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนครับ จะเป็นทางเลสเตอร์เล่นในบ้านเจอกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียน